ดีค่ะ มาพบกับ JK โน นะคะ พาทุกท่านมารับชมกับบ้านสวนพร้อมที่ดินนะคะ อยู่บนพื้นที่ สี่ ไร่ สาม งาน แปดสิบสองจุดหนึ่ง ตารางวาค่ะ ราคา สองล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาทนะคะ ราคานี้ฟรีค่าโอนให้ด้วยค่ะ และมีไฟฟ้ามีประปาพร้อมเลยนะคะ อยู่ในโซนบ้านโนนท่อนสำราญ ทางหลวงชนบทขกสามศูนย์หกแปด ตำบลสำราญ อำเภอเมืองขอนแก่น จังหวัดขอนแก่นค่ะ อยู่ใกล้ฟาร์มมิสเตอร์คอน อยู่ใกล้บ้านหนองบึงแก อยู่ใกล้โรงเรียนบ้านโนนท่อนวิทยา และอยู่ใกล้ถนนมิตรภาพนะคะ ร่มรื่นด้วยต้นไม้มากมายเลยค่ะทุกท่าน บรรยากาศดีๆนะคะ อยู่กับธรรมชาตินะคะ เรียกกันได้ว่าท่ามกลางธรรมชาติเลยนะคะ พร้อมทั้งหน้าแปลงที่ดินนะคะ เดินทางสะดวกสบายค่ะ อยู่ติดถนนสาธารณประโยชน์ค่ะ ท่านใดสนใจบ้านสวนแปลงนี้นะคะ สี่ไร่สามงาน แปดสิบสองจุดหนึ่ง ตารางวานะคะ ราคาเพียง สองล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาท ติดต่อนัดชมพื้นที่จริง ติดต่อไปยังเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยนะคะ หรือต้องการชมพิกัดเพิ่มเติมเพื่อประกอบการตัดสินใจก่อน ท่านสามารถติดต่อรับชมพิกัดได้ใต้คลิปนี้เช่นกันนะคะ JK โนใส่รายละเอียดพร้อมกับเบอร์ติดต่อไว้ท่านที่สนใจใต้คลิปนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับตอนนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ